โอเคครับผมต้องกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอก วิธีนะครับหาเพชรนะครับผมฟรีนะครับได้ง่ายๆเลยนะครับผมในเกม Free Fire ในช่วงนี้นะครับผมผมบอกไว้เลยนะครับว่าช่วงนี้นะครับ เฉพาะช่วงนี้เท่านั้นนะครับ หรือว่ากิจกรรมที่มันมีเอ่อของแบบนี้นะครับ ก็จะสามารถทำได้นะครับ ผมก็สำหรับวิธีการทำนะครับ ก็มีประมาณสองวิธีนะครับ ผมวิธีแรกนะครับท่านผู้ชมนะครับเห็นกิจกรรมตรงนี้ไหมฮะชกมวยนะครับผมคือเอ่อชกมวยของ Street Fighter นะฮะก็คือของรางวัลนะครับ ของรางวัลทั้งหมดมันก็จะมีเอ่อนี่ครับผม เป็นตู้เกมนะครับ Street Fighter นะครับที่แบบที่แบบวางหน้าล็อบบี้นะฮะที่รอเกมนะฮะรอเข้าเกมนะฮะแล้วแบบมันจะสุ่มของนะเงินหรือเพชรนะฮะอันนี้เป็นวิธีที่หนึ่งนะครับผมวิธีที่หนึ่งนะครับวิธีนี้นะครับสำหรับคนที่ขยันเท่านั้นนะครับขยันมากๆนะครับผมใครขยันทำนี่ได้เยอะมากนะผมบอกเลยสูงสุดประมาณสิบเพชรใช่ไหมประมาณสิบเพชรเลยนะที่ผมเคยได้สิบเพชรเลยนะแล้วถ้าคุณทำแบบนี้ไปเรื่อยนะฮะผมบอกเลยว่าได้เยอะมากนะฮะอันนี้ก็คือแบบสายฟรีก็คือทำได้นะฮะถ้าขยันพอนะครับผมวางเลยแล้วกัน ปึ๊บ ได้ไหมปึ๊บอุ้ยอุ้ยอุ้ย หมดแล้วหมดแล้ว อะไรเนี่ยโอ้ย ท่านผู้ชมฮะ เอ้าทำไมผมเดินไม่ได้ เออเนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยมันก็จะมีแบบคนอื่นมาวางเหมือนกันฮะ มันจะมีแบบคนอื่นมาวางเยอะแยะเลยนะเราก็แบบไปนี่ไงฮะเราก็แบบไปเดินเอาอะไรเงี้ยเราก็จะได้เพชรนะฮะพอเราทำเสร็จนะฮะเราก็กดออกนะฮะ พอแบบหมดเวลาเรากดออกครับนี่ครับเรากดออกเราก็จะได้มานะกดออกใช่ไหมแล้วเราก็เข้าไปใหม่ฮะทำแบบนี้เรื่อยๆครับผมนี่คือวิธีที่หนึ่งนะครับในช่วงนี้คือเขาแจกรัวๆแต่แบบยิ่งเล่นแบบนี่โอ้ยผมบอกเลยว่าได้ครับได้ฟรีแน่นอนโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะลองไปอีกรอบนะครับผม ไป โอเคพอเราเข้ามาแล้วนะครับเราก็นี่เลยครับผมแจกไปเลยนี่ เอา แจกไปเลยฮะ เห็นไหมผมได้เพชรเห็นปะผมได้เพชรครับทุกคนทีนี้เราก็ต้องแบบลองไปหาดูฝั่งนู้นเขาก็แจกฮะ เราต้องเร็วหน่อยนะครับผมบอกเลยว่าเราต้องเร็วมากๆครับผม เนี่ย ดูที่ว่าแบบเราดูว่ามีคนแจกไหมฝั่งนู้นนี่ไงตรงนี้เขาแจกไม่รู้ว่าผมทันหรือเปล่าอุ้ยไม่ทัน นี่อีกนี่อีก เอ้าผมเปิดไม่ได้ นี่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 เห็นไหมเต็มเลยทุกคน เอาแล้วทำไมผมเปิดไม่ได้วะเนี่ย เฮ้ยเร็วจัด ต้องเร็วจริงๆนะครับผมผมบอกเลยว่าเราได้แน่นอนฮะได้ได้แน่ๆครับผม เราต้องขยันนี่พอหมดปุ๊บเราก็ออกฮะ ทำหลายๆตาก็ได้เยอะครับผมผมบอกเลยเมื่อกี้แบบผมกดไม่ติดเฉยๆว่าผมช้านะผมเล่นในคอมบางครั้งแบบ ผมมันแบบมันหลอนอะไรเงี้ยแล้วผมก็เข้าไปไม่ได้นะฮะ เอาละครับก็วิธีที่สองนะครับง่ายๆเลยนะครับผมก็คือ ผมจะมีทางช่องผมนะฮะทางเพจผมได้ถึงไปพันห้าร้อย sub แล้วนะครับตอนนี้ผมก็จะแจกนะครับเพชรนะครับประมาณรางวัลที่หนึ่งนะ มีรางวัลมีรางวัลที่หนึ่งนะครับ ก็ทั้งหมดมีสามรางวัลนะฮะก็รางวัลที่หนึ่งเป็น หนึ่งพัน เพชรนะครับรางวัลที่สองและรางวัลที่สามครับเป็นแค่เป็นรางวัลแค่ยี่สิบบาทนะครับเพราะ ว่า
I'm the leader of the pack.
ผม จะเน้นไปรางวัลใหญ่ที่สุดนะฮะเอ่อวิธีการรับเพชรนะครับ หนึ่งพัน เพชรนะครับง่ายๆเลยนะครับผมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ผมนะครับแล้วก็ ไปกดติดตามเพจกดไลค์ติดตามเพจผมนะครับ OVERMIN นะครับผมที่เพจ Facebook นะครับแล้วก็มาพิมพ์ในคลิปนะครับว่าอยากได้เพราะอะไรนะครับแล้วก็ทิ้ง ยู ไอ ดี ไว้นะครับผมผมก็จะ มาสุ่มนะฮะทุกคนแล้วก็ถ้าใครได้นะครับผมก็จะเติมเข้าไปเลยนะครับผมก็จะเติมเข้าให้เลยนะครับแล้วก็มาประกาศว่าใครได้รางวัลที่หนึ่งที่สองรางวัลที่สามนะครับใครได้ผมก็จะเติมเข้าไปเลยนะครับผมง่ายๆครับผมวิธีนี้ง่ายกว่าวิธีเมื่อกี้นะไม่ต้องไปวิ่งแล้วก็ไม่ต้องเออ ไปแบบไปเก็บอะไรอย่างเงี้ยเออวิธีนี้ง่ายมากเลยนะครับผมใครที่อยากได้นะครับก็สามารถร่วมกิจกรรมผมได้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เรามาดูกันว่าใครเป็นผู้โชคดีนะเดี๋ยวผมมาประกาศนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับเดี๋ยวเดี๋ยวบายก่อนบายก่อน เออผิดฝั่งเออสวัสดีครับหมุนเลยแล้วกัน
อยากให้รู้เอาไว้ ภายในใจฉันมันก็เจ็บเหมือนร่างกายของฉันอักเสบอยากให้รู้เอาไว้ การกระทำแบบนี้มันไม่ทำให้ดีเสมอไปช่วยรับสายฉันที